สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงค่ะ วันนี้จะมีเรื่องราวอะไรมาอัปเดตนั้น เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับทางรัฐบาลจะมีเงินเยียวยาให้กับกลุ่มเปราะบางนะคะ ทางรัฐบาลได้จับมือกับกระทรวงพม.หรือกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ จะช่วยเหลือเยียวยากลุ่มเปราะบาง 13 ล้านคน เตรียมรับเงินเยียวยาคนละ 1,000 บาทเป็นเวลา 3 เดือนค่ะ เริ่มมิถุนายนนี้ใครจะได้รับสิทธิ์บ้างนะคะ วันนี้มีรายละเอียดชี้แจงค่ะ ล่าสุดนะคะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมา มีมติเห็นชอบในหลักการผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองและกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือกระทรวงพม.นะคะ เสนอให้จ่ายเงินเยียวยาให้กับกลุ่มเปราะบางจำนวน 13 ล้านรายค่ะ ใครบ้างที่เป็นกลุ่มเปราะบางนะคะ ก็จะมี 1 ค่ะ เด็กแรกเกิดนะคะ จนถึง 6 ปีเลย จากครัวเรือนยากจนไม่เกิน 1,451,468 คนค่ะ 2 ผู้สูงอายุไม่เกิน 9,664,111 คนค่ะ 3 ผู้พิการไม่เกิน 2,027,500 คนค่ะ สำหรับการจ่ายเงินนั้นนะคะ จะดำเนินการจ่ายให้รายละ 1,000 บาทต่อเดือนค่ะ เพิ่มจากเงินอุดหนุนเดิมที่มีอยู่แล้วนะคะ ระยะเวลาการจ่ายนั้น 3 เดือนค่ะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม มิถุนา แล้วก็กรกฎานะคะ โดยจะเริ่มจ่ายให้เดือนมิถุนา ซึ่งจะทบเงินเดือนจากพฤษภาเข้าไปด้วย ทำให้เงินดังกล่าวนะคะ เดือน มิถุนาจะได้รับ 2,000 ส่วนอีก 1,000 บาทก็จะได้รับเดือนกรกฎาก็จะรวมเป็นทั้งหมด 3,000 บาทค่ะสำหรับท่านไหนที่มีบัญชีนะคะ หรือว่าทางรัฐบาลได้โอนเงินบัญชีเข้าเป็นประจำอยู่แล้วก็เขาจะสามารถโอนเข้าบัญชีนั้นได้เลย ส่วนท่านไหนนะคะที่ได้รับเป็นเงินสดนะคะ ก็จะเป็นหน้าที่ของเทศบาลหรือทางอบต.จะเข้ามาจัดการตรงนี้ให้นะคะ ซึ่งก็ขอให้รอกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเดือนมิถุนายนนี้จะได้รับเงินกันแน่นอนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ ที่กำลังตามหาข้อมูลอยู่นะ หากมีข่าวอะไรอัปเดตหรือความคืบหน้าอะไร ทางช่องจะรีบดำเนินการอัปเดตให้เลยนะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ